เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถอเนกประสงค์ ห้า ประตูท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสายแคมป์สายครอบครัวไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ ถูกด้วยคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัว ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายใส่ของก็ได้เยอะเบาะก็พับเรียบได้ครับปรับนอนได้สบายๆห้องโดยสารสวยครับสวยสะอาดเบาะไม่ขาด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเกียร์ออโต้แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับมีเครื่องเล่นเสียงเดิมๆมีแอร์แบ็กให้ด้วย ราคาถูกนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คันนี้ปี สองพันเก้า ครับ CHEVROLET OPTRA สี่หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ดิสเบรกทั้งสี่ล้อครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นน้ำมันล้วน เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย คันนี้ต้องรอเล่มสิบวันนะครับรอเล่มสิบวันสนใจก็ไปดูทดลองขับถูกใจแล้วก็เซ็นสัญญากันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ